มีใครบ้างที่ทำงานแล้วเกินสิบปีแล้ว แต่ยังโทรคุย หรือนัดทานข้าวกับเพื่อนสมัย เป็นนักเรียนอยู่เรื่อยๆ ไม่ค่อยมีเลยหรืองั้นถามใหม่ มีใครเคยไปร่วมงานเลี้ยงรุ่นประจำปีหรืองานคืนสู่เหย้าของโรงเรียนเก่าบ้างถามแบบนี้ค่อยมีคนยกมือขึ้นนิดหน่อย ขอถามอีกข้อใครที่ไม่เคยพลาดงานเลี้ยงรุ่นเลยแม้แต่ปีเดียว น่าจะมอบรางวัลเพื่อนแห่งชีวิต ให้จริงๆครับ เพราะถ้าคุณไม่เคยขาดงานเลี้ยงรุ่น เลยแสดงว่าคุณให้คุณค่าและความหมายของความเป็นเพื่อนได้สมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนที่ทำหน้าที่เตรียมงานรุ่นคอยประสานงานคอยโทรตามให้เพื่อนไปร่วมงานรุ่น โดยหาสารพัดกลยุทธ์การตลาดมาเพื่อการปลุกเร้าเชิญชวนให้เพื่อนไปงานรุ่นกันให้ได้ให้ครบ ถามว่าพวกกรรมการรุ่นเหล่านั้นได้อะไรตอบแทน นอกจากเหนื่อยเปลืองโดนเพื่อนบ่น ไม่ไปหรอกงานรุ่นอะไรนั่นนั่นมันเรื่องของเด็กๆเราโตแล้ว หน้าที่การงานก็มากมายมีเรื่องที่สำคัญกว่าตั้งมากมายก่ายกองต้องทำมาชวนอะไรไร้สาระว่างมากหรือไงน่านอเป็นไงว่าไปโน่นน่าเสียดายนะครับ เพราะคุณกำลังสูญเสียช่วงที่ดีที่สุดของชีวิตไปอีกครั้งด้วยน้ำมือของคุณเองฉันเองเสียดายมาจนถึงเดี๋ยวนี้ หลังจากที่เสียเวลาแห่งความเยาว์วัยไปแล้วตามกฎของธรรมชาติ นั่นเพราะเวลาแห่งการเลี้ยงรุ่นทำให้เราได้นึกถึงอดีต ร่วมกันไม่รู้ว่ามันเป็นเวทมนต์หรืออะไรสักอย่างที่ทุกเรื่องราวจะพรั่งพรูออกมาเหมือนก๊อกของวันเวลาแตกทลายลงเรื่องที่เคยสุขก็ยิ่งสุขกว่าเมื่อมานึกย้อน ส่วนเรื่องทุกเรื่องเศร้าเรื่องลอกการบ้านเพื่อนแล้ว โดนดุโดนตีโดนทำโทษ หรือไปแอบรักรุ่นพี่แล้วเขาไม่รักต่อ เพราะเขาไม่เคยรู้ว่าเรารัก หรือจริงๆแล้ว เขาอาจไม่เคยรู้ว่า เรามีตัวตนด้วยซ้ำห้าห้าห้าพอถึงวันเลี้ยงรุ่น เรื่องเหล่านี้กลายเป็นเรื่องขำหักกลิ้งเก็บมาอำได้ไม่รู้จบทั้งที่ตอนนั้น พ้นกว่าจะผ่านมาได้แทบปังตาย เพราะเหตุนี้หรือเปล่าโลกเราจึงมีงานเลี้ยงรุ่น เพราะเพื่อนคือสิ่งมีชีวิตที่แสนมหัศจรรย์และจะปั้นแต่งก็แสนยาก เพราะต้องใช้เวลาในการคบหา และตัดสินใจเรียกเป็นเพื่อนด้วยเหตุนี้เองเลยยังไม่มีใครผลิตเพื่อนสำเร็จรูปขายการที่เรามีเพื่อนจึงเป็นเรื่องที่มีคุณค่า นอกจากคำขอบคุณเพื่อนทุกคนที่พูดออกมาดังๆจากหัวใจแล้ว ได้ลองรวบรวมความหมาย และคุณค่าของเพื่อนจากความรู้สึกบ้าง จากคำพูดของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆบ้าง จาก forward อีเมลบ้างตรง หรือไม่ตรงใจถูกใจ หรือไม่ถูกใจใครบ้าง ก็ไม่รู้แต่มันคือความรู้สึกของฉันจริง ฮ่าฮ่า หนึ่งเพื่อนคือเจ้าของเบอร์โทรที่เราจำได้ขึ้นใจแม้ว่าตอนนี้เราจะให้โทรศัพท์ช่วยจำแทน สอง เพื่อนคือคนที่สามารถพูดกับมันได้ทุกเรื่องโดยไม่ต้องกลั่นกรอง สาม คือคนที่รู้อะไรหลายๆอย่างที่แฟนไม่รู้ สี่ เพื่อนคือคนที่รู้จักชื่อเล่นของพ่อแม่เรา ห้า เพื่อนคือคนที่เรามีความสุขแล้ว เราไม่ต้องบอกมัน แต่เมื่อเรามีความทุกข์เราวิ่งไปหามัน มันก็ยินดีจะช่วยเราตลอดเวลา หก เพื่อนคือคนที่เราสามารถผิดนัดได้ โดยไม่ต้องบอกเหตุผล เจ็ด เราไม่จำเป็นต้องแต่งตัวดีเมื่ออยู่กับเพื่อน แปด เพื่อนคือคนที่เราจะเล่าความลับให้โดยมั่นใจว่ามันจะไม่มีวันถูกแพร่งพรายออกไป เก้า เพื่อนจะไม่โกรธถ้าเราจำวันเกิดไม่ได้หรือลืมให้ของขวัญ สิบ เพื่อนจะไม่ถือสาหาความแม้ว่าเราจะโทรไปปลุกแต่เช้า สิบเอ็ด เราไม่ต้องแกล้งทำเป็นสบายดีเมื่ออยู่กับเพื่อน สิบสอง เราสามารถตั้งคำถามโง่ๆกับเพื่อนได้ โดยไม่โดนเพื่อนหัวเราะเยาะ สิบสาม เพื่อนคือคนที่อยู่ข้างคุณเสมอไม่ว่ากฎหมายจะว่าอย่างไร สิบสี่ เพื่อนคือคนที่จะร่วมนินทาคนอื่นในแบบที่เรานินทาเสมอ สิบห้า เสื้อผ้าของเพื่อนก็เหมือนเสื้อผ้าของเรายืมใช้กันได้เสมอ รวมทั้งขันน้ำสบู่และผ้าเช็ดตัวด้วย สิบหก เราไม่ต้องจูงมือเพื่อนเวลาข้ามถนน สิบเจ็ด เพื่อนคือคนที่จะไม่หวั่นพูดคำว่ากูว่าแล้ว ไงแม้กำลังคิดอย่างนั้นอยู่ก็ตาม สิบแปด เพื่อนจะไม่บ่นถ้าคุณยืนกินอาหารในครัวแทนที่จะนั่งบนเก้าอี้ให้เรียบร้อย สิบเก้า เพื่อนคือคนที่คอยสร้างความมั่นใจให้เราถึงบางคราวจะรู้ว่ามันโกหกก็ตาม ยี่สิบ แม้ว่าเราจะหนักเพิ่มขึ้นแค่ไหนเพื่อนจะยังรักเราเหมือนเดิม ยี่สิบเอ็ด เพื่อนจะมาคนแรกเวลาบ้านเรามีงานและจะกลับหลังจากช่วยเก็บงำทำความสะอาดแล้ว ยี่สิบสอง เราไม่จำเป็นต้องนำอะไรติดไม้ติดมือไปด้วยเมื่อโผล่หน้าไปเยี่ยมเพื่อน ยี่สิบสาม เพื่อนสามารถกลับมาคืนดีได้หลังจากทะเลาะกัน ยี่สิบสี่ เพื่อนจะพูดความจริงเกี่ยวกับทรงผมที่เราเพิ่งไปทำ ยี่สิบห้า เพื่อนจะคอยเลี้ยงลูกให้ยามที่เราไม่ว่าง ยี่สิบหก เพื่อนจะยอมให้เรายืมเงินได้ง่ายกว่าการไปกู้ธนาคาร ยี่สิบเจ็ด เราสามารถหยิบของในตู้เย็นของเพื่อนมากินได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตก่อน ยี่สิบแปด เพื่อนคือคนที่เราโทรให้ออกมาดูหนังในคืนวันเสาร์ได้ โดยไม่ต้องบอกล่วงหน้า ยี่สิบเก้า เพื่อนคือคนที่สามารถนั่งเงียบๆอยู่ด้วยกันได้ โดยไม่ต้องหาเรื่องมาคุยกัน สามสิบ เพื่อนคือคนที่จะไม่ยอมปลอบเวลาเราร้องไห้แต่จะนั่งอยู่ด้วยใกล้ๆจนกว่าเราจะหยุดร้อง สามสิบเอ็ด เพื่อนจะไม่ต่อว่าถ้าเรายกเลิกนัดกระทันหัน เพราะเจอคนถูกใจ สามสิบสอง เพื่อนจะไม่ทอดทิ้งเราแม้ขณะติดคุกหรือถูกแฟนทิ้ง สามสิบสาม เพื่อนจะยังเหมือนเดิมแม้ว่าจะไม่พบกันนานนับสิบปี สามสิบสี่ เพื่อนคือคนที่ก้าวเข้ามาหาเราในขณะที่ทั้งโลกกำลังเดินจากไป สามสิบห้า เพื่อนก็เหมือนกับดวงดาวอาจมองไม่เห็นในบางเวลาแต่เรารู้ว่ายังอยู่ สามสิบหก เพื่อนคือคนที่เราไม่ค่อยคิดถึงเวลาที่อยู่ใกล้แต่พอจากกันไปไกลใจหายทุกที สามสิบเจ็ด เมื่อเรามีปัญหาประโยคแรกที่จะได้ยินจากเพื่อนคืออยู่ที่ไหนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจะรีบไป อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยที่ไม่ได้บอกหรือแสดงความรู้สึกดีๆที่มีต่อเพื่อนให้คุ้มค่านะคะเวลาเรารักใครเรายังไม่อายที่จะแสดงออกแล้วนี่เป็นเพื่อนๆของเราเองแท้ๆบอกรักกันทุกวันยังได้เลยครับ
ให้บรรลือเราคือลูกไทย สู้จนตายแม้ใครมาราวี น้ำเงินและขาวเราบูชา สีมหาวชิราวุธที่เคยรุ่งเรือง ต้องเชิดชู ให้ประเทืองเป็นขวัญเมืองคู่กับแผ่นดินในถิ่นของไทย มารวมกันยึดมั่นในสามัคคี อย่าให้มีสิ่งที่มองใจ สามัคคีนี้นำเราไป สู่หลักชัยขอให้เราชโย น้ำเงินและขาวเราบูชา สีมหาวชิราวุธที่เคยรุ่งเรือง ต้องเชิดชู ให้ประเทืองเป็นขวัญเมืองคู่กับแผ่นดินในถิ่นของไทย ไทยของไทยเพราะได้พวกเราทุกคน เข้าผจญราวีไว้ลายให้บรรลือเราคือลูกไทย สู้จนตายแม้ใครมาราวี น้ำเงินและขาวเราบูชา สีมหาวชิราวุธที่เคยรุ่งเรือง ต้องเชิดชู ให้ประเทืองเป็นขวัญเมืองคู่กับแผ่นดินในถิ่นของไทย มารวมกันยึดมั่นในสามัคคี อย่าให้มีสิ่งที่มองใจ สามัคคีนี้นำเราไป สู่หลักชัยขอให้เราชโย